สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องพยากรณ์ดวงรายเดือน สำหรับคลิปนี้เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดปีมะเส็ง ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นการพยากรณ์จากดวงปีนักษัตรหรือปีเกิด รวมทั้งหมด สิบสอง นักษัตรด้วยกันครับ ส่วนภาพรวมดวงชะตาในเดือนนี้จะเป็นอย่างไร จะดีหรือร้ายประการใดไปดูกันครับ ภาพรวมดวงชะตาในเดือนกันยายน เป็นเดือนที่คุณจะรู้สึกว่าอะไรหลายอย่างมันเริ่มจะดีขึ้นครับ ปัญหาต่างๆก็เริ่มจะมีทางออกของมัน ทุกอย่างดูเบาลง ไม่ค่อยมีเรื่องหนักใจเกิดขึ้นแล้ว เพราะเดือนนี้เป็นเดือนของการคลี่คลายเรื่องปัญหาต่างๆครับ มันกำลังจะจบลงด้วยดี มีทางออกทางแก้ไข ดวงเกิดการพลิกฟื้นจากจุดต่ำสุด กลับมาดีขึ้น ดวงพ้นเคราะห์ พ้นอุปสรรคในชีวิต นับจากจุดนี้จะเกิดสิ่งดีๆขึ้นในชีวิตคุณในหลายด้านด้วยกันครับ อย่างเรื่องแรกที่เห็นได้อย่างเด่นชัดก็คือ ความโชคดี ดวงจะมีโชค มีลาภ มีสิ่งดีๆ ที่ได้มาแบบไม่คิดไม่ฝันมาก่อน เกินความคาดหมายในชีวิตครับ เรื่องดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างแรก ก็อย่างที่พูดไปครับ คือปัญหาและอุปสรรคในชีวิตจะคลี่คลายจบลง มีทางออกทางแก้ไข มีตัวช่วยหรือมีคนมาช่วยเหลือ ให้อะไรหลายอย่างมันดีขึ้นทันตา เพราะลำพังปัญหาบางอย่าง เราก็แก้คนเดียวไม่ได้ครับ มันต้องมีคนมาช่วยเหลือบ้าง จึงจะผ่านพ้นปัญหาไปได้ครับ ส่วนเรื่องดีๆต่อมา ก็คือเมื่อพ้นจากเคราะห์กรรมแล้ว ความโชคดีก็จะบังเกิดขึ้น ทั้งทางด้านโชคลาภ ลาภลอย การเสี่ยงโชคต่างๆ มันจะส่งผลดีกับคุณโดยตรง จะได้อย่างไม่คาดฝัน แบบเกินความคาดหมาย เดือนนี้เตรียมตัวรับทรัพย์กันทั่วหน้าได้เลยครับ จะเป็นเดือนที่ดีแน่นอน และความโชคดีก็ไม่ใช่แค่เรื่องโชคลาภอย่างเดียวนะครับ มันยังครอบคลุมไปถึงด้านอื่นด้วย อย่างเป็นต้นว่ามีสิ่งดีๆเกิดขึ้น มีโอกาสดีๆเข้ามา มีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูล ได้เพื่อนแท้ พบกัลยาณมิตรที่ดี เพราะคนเราจะคบได้ไม่ได้ จริงใจไม่จริงใจ มันก็จะวัดกันตอนที่เราลำบากนี่แหละครับ ตอนที่เราตกต่ำ คนที่ยังช่วยเหลือเกื้อกูลเราตลอด โดยไม่เปลี่ยนแปลง หรือว่าหนีหน้าหายไปไหน นั่นคือคนที่คบได้ครับ คนที่จริงใจ คือกัลยาณมิตรที่ดี ส่วนคนที่ล้อมหน้าล้อมหลัง ตอนที่เรามีทุกอย่าง แต่พอยามเราลำบาก กลับหายหน้าหายตากันไปหมด ไปขอร้องขอความช่วยเหลือใคร ก็ไม่มีใครเหลียวแล คนพวกนี้อย่าไปคบมันอีกครับ ตัดให้ขาด เพราะเรียกว่าเพื่อนกินไม่ใช่เพื่อนแท้ ประเภทไม่มีผลประโยชน์ไม่คุยด้วย คนแบบนี้อย่าไปคบครับ ไม่มีประโยชน์อะไรกับชีวิตเลย ซึ่งตอนที่คุณลำบากชีวิตตกต่ำ มันจะเหลือแค่เพื่อนแท้ไม่กี่คนหรอกครับ ที่คบได้ บางคนก็เหลือแค่คนเดียว ก็นับว่าบุญมากแล้ว แต่ส่วนมากก็จะไม่เหลือใครเลยซะมากกว่าครับ ต้องพึ่งตนเองเป็นหลัก และถ้าคุณกำลังประสบปัญหา ชีวิตตกต่ำ ยากลำบาก และมองซ้ายมองขวา ก็มองไม่เห็นใคร ก็ช่างมันครับ กลับมาสู้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องง้อใคร ค่อยๆคิด ค่อยๆทำไป แก้ปัญหาไปทีละเรื่อง เอาที่สำคัญที่สุดก่อน เรื่องเร่งด่วนก่อน อะไรที่ทำให้เรามีชีวิตรอดได้ก่อน ทำอันนั้นครับ และเมื่อเรารอดได้แล้ว ก็ค่อยๆทำชีวิตให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ คิดไตร่ตรองถึงความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้น ว่ามันเกิดจากอะไร ผิดพลาดตรงไหน ทำไมชีวิตถึงเป็นแบบนี้ ก็ให้นำมาเป็นบทเรียน เป็นประสบการณ์ชีวิตอันมีค่า ที่แลกมาด้วยทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต มันสอนกันไม่ได้ครับ ต้องเจอกันด้วยตัวเองถึงรู้ แต่สุดท้ายผมเชื่อว่าคุณจะผ่านพ้นมันไปได้ในที่สุดครับ ความผิดพลาดไม่ใช่เรื่องน่าอาย ไม่ใช่เรื่องเสียหาย ยิ่งผิดพลาดบ่อยๆ เราก็ยิ่งจะได้เรียนรู้ถึงวิธีการป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้น ไม่ให้มันผิดพลาดซ้ำสอง ต่อไปความผิดพลาดมันก็ลดน้อยลงครับ ซึ่งเรื่องแบบนี้ไม่มีใครสอนใครได้ครับ ไม่มีโค้ชชิ่งที่ไหนจะช่วยป้องกันไม่ให้เราทำผิดพลาดได้ทุกเรื่องครับ มันต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง และคุณจะแข็งแกร่งขึ้นครับ ต่อมาเรามาดูเรื่องการเงินกันบ้างครับ เดือนนี้จะเป็นจุดที่ดวงการเงินก็จะเริ่มพลิกฟื้น มีทิศทางที่ดีขึ้นครับ มีความโชคดีเรื่องเงินเกิดขึ้น ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งครับ บางคนเครียดว่าเงินไม่พอใช้ หาเงินยากลำบาก เดือนนี้คุณจะมีเงินเข้ามาครับ คุณจะได้เงินเยอะขึ้น จะมาจากทางไหนก็แล้วแต่ครับ แต่มันจะมีเข้ามา จะช่วยให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น มีเงินมาใช้จ่ายในชีวิต เหลือพอใช้หนี้ใช้สิน ถึงจะยังไม่ได้มาก ไม่ได้เป็นเงินก้อนใหญ่อะไร แต่ก็ช่วยให้คุณรอดพ้นจากความยากลำบากในตอนนี้ไปได้ครับ เดือนนี้ดวงเริ่มจะมีการพลิกฟื้นเรื่องการเงินที่ดีขึ้น เป็นระยะเริ่มต้นครับ เงินทองอาจจะยังไม่ได้มาก อาจจะมาไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ก็เริ่มจะมีเข้ามาบ้างแล้ว และต่อไปมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าจากจุดนี้ดวงการเงินดีขึ้น ฟื้นตัว เป็นทิศทางที่ดี และจะค่อยๆดีขึ้น ไปจนถึงปลายปีเลยทีเดียวครับ นั่นก็หมายความว่าการเงินจากนี้จะดีวันดีคืน เงินทองเริ่มจะหลั่งไหลเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นปี ก็หมดห่วงคลายกังวลกันได้ละครับ เรื่องเงินเรื่องหนี้สิน มันกำลังจะมีทางออก มันกำลังจะดีขึ้นครับ ก็ให้คุณเร่งขยันทำงาน ตั้งใจให้ดี มีอะไรทำได้ก็ทำให้หมดครับ อะไรที่ทำแล้วมันดีกับตัวเอง ไม่ต้องคิดเยอะครับ ทำไปก่อน มีปัญหาอะไรก็แก้กันไปเฉพาะหน้าครับ เพราะบางทีถ้าเรารอให้ทุกอย่างมันพร้อมมันสมบูรณ์ บางทีมันก็ไม่ทันกินครับ ก็เริ่มทำทั้งๆที่ยังไม่พร้อมนี่แหละครับ ทำไปเลย ปัญหามันมีแน่นอน ไม่มากก็น้อย ก็แก้ไขไปทีละเรื่อง เดี๋ยวมันก็หมดเองครับ และถ้าทำต่อเนื่องไม่หยุด ไม่เลิก ต่อไปคุณก็จะได้รับรางวัลจากผลของความสำเร็จ จากความทุ่มเท รับรองว่ามีค่ากับคุณอย่างแน่นอนครับ ขอสรุปเลยนะครับ ว่าดวงชะตาในเดือนนี้ คือจุดพลิกฟื้น ดวงพ้นเคราะห์ เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี ดวงได้ผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วครับ ต่อไปมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ ดวงดีขึ้น มีโชคมากขึ้น มีเงินมีทองเข้ามาเยอะขึ้น ทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จ ฐานะมั่นคง มีชีวิตที่ดีขึ้น มีความสุข หมดเรื่องทุกข์ร้อน ปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลาย จบลงด้วยดีครับ จะจบลงด้วยตัวของมันเอง หรือมีคนมาช่วยเหลือ ก็ดีแทบทั้งนั้นครับ เดือนนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวัง มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต มีเงินมีทอง ร่ำรวย ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน กิจการ การค้า แคล้วคลาดปลอดภัยกันทุกคนครับ ก่อนจากกันขอฝากทิ้งท้ายอีกสักเรื่องครับ เรื่องเกณฑ์เสียเงิน หรือว่ารายจ่าย เดือนนี้มันยังมีอยู่มาก ถึงจะเริ่มมีเงินมีทองเข้ามาหมุนใช้จ่ายได้บ้างแล้ว แต่รายจ่ายก็ยังเยอะอยู่ครับ ต้องบริหารจัดการเงินให้ดี ให้รอบคอบ จะได้ไม่สะดุดครับ เพราะถ้ารายได้ยังไม่มีมาก ยังไม่นิ่ง ยังไม่มั่นคง อย่างเดือนนี้มีรายได้เยอะ เดือนหน้าลดเหลือครึ่งเดียว เดือนถัดไปดีขึ้นมาหน่อย แบบนี้ก็เรียกว่ารายได้ยังไม่มั่นคงครับ ช่วงนี้ก็ควรใช้จ่ายอย่างประหยัด อะไรที่ฟุ่มเฟือยไม่จำเป็น ก็อย่าเพิ่งไปรีบซื้อมันครับ เก็บเงินเก็บทองไว้เยอะๆจะดีที่สุดครับ จะช่วยให้การเงินเดือนนี้ดีขึ้น รอดพ้นไปได้ด้วยดีครับ และเดือนถัดๆไป การเงินก็จะดีกว่านี้ และดีขึ้นเรื่อยๆ ไปจนถึงสิ้นปีเลยทีเดียวครับ